เป็นไฟฉุกเฉินได้สบายๆเลยนะครับ ยิ่งหน้าฝนช่วงนี้เนี่ยวันนี้ฝนตกอยู่ด้วย ไฟดับขึ้นมานี่แบบ แหมสบายเลย <laughs> สว่างมาก นี่คือ MASARU ไฟสปอตไลท์ไร้สายนะครับ ปรับได้ สี่ ระดับนะ เป็นรุ่น อ่า เอส ซี แอล เอฟ เก้าสองศูนย์ เพิ่งออกมาเลยนะครับ สี่ ระดับ ห้าพัน ลูเมนนะครับนะ กันน้ำ ไอ พี สี่สี่ นะครับ เสาสูงได้สูงสุด สอง เมตร นี่ เดี๋ยวนี้นี่ ในส่วนของตัวของเขาเนี่ย มันก็จะกางออกได้อย่างเงี้ยนะนี่ แล้วก็บิด โอ้ย แสบตา บิดได้แบบนี้นะสองฝั่งนะ แล้วก็คว่ำได้อย่างนี้นะ นี่ แล้วก็ต้องบิดคืนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นไฟฉายได้หิ้วได้แบบนี้ด้วย นี่ ใส่แบตข้างล่างนี่ครับ ใส่ง่ายมาก ก็เป็นเขี้ยวใส่เข้าไป นี่ ปุ่มเขาก็จะมีแค่ปุ่มเปิดคือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ระดับส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ อ่ะ ลองกันดูเลยนะ เดี๋ยว ผมจะปิดไฟให้หมดเลย นี่คือความมืดเลยนะ เห็นเห็นเฉพาะตัว ไมค์สีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ ของ มันเองเลยนะครับ <laughs> สว่างมาก เป็นไงแล้ว นี่ นี่ มันเป็นตะเกียงได้เลยนะโหแสบตา เดี๋ยวปรับเป็นระดับ มันปรับได้สี่ระดับ เอาอ่อนสุดก่อน อ่ะ พอไหว อย่างนี้พอไหว เนื้องานคือแหมดีมาก เนื้องานดีมาก ผมบอกเลย ที่เห็นเป็นสีแดงเหลืองเขียวก็คือ ถ้าเขียวเนี่ยก็คือแบตเต็มนะครับ เหลืองก็อยู่ครึ่งหนึ่งแดงก็คือแบตใกล้จะหมดนะ เดี๋ยวผมเอาไปใส่ก่อน พอเรากางมันออกอย่างนี้นะ มันก็จะสามารถ ใส่เข้าไป โดยมันจะมีตัวล็อกอยู่ที่ฐานอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ง่ายใส่ง่าย นะอยู่แล้ว เรียบร้อยนะ อันนี้คือไฟสว่างน้อยสุดนะ โอ้ นี่มันคือไฟเพดานดีๆยังไม่ต้องเปิดไฟเลย สว่างโคตรเลย ถ้าจะเอาหันมา สว่างเกินไม่ไหว คว่ำมันลง เพราะฉะนั้น เป็นไฟฉุกเฉินได้สบายๆเลยนะครับ ยิ่งหน้าฝนช่วงนี้เนี่ยวันนี้ฝนตกอยู่ด้วย ไฟดับขึ้นมานี่แบบ แหมสบายเลย แนะนำเลยนะ นี่ต้องมีแล้วนะ ไอเทมใหม่ของ MASARU เขานะอ้อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ MASARU ถ้าของแท้เขาจะต้องมีใบรับประกันแบบนี้นะครับ ให้สแกนนะ รับประกันเจ็ดเดือนนะครับ นี่ใบรับประกันต้องมีนะ แล้วก็ต้องมีคู่มือที่เป็นสีสีแบบนี้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่แล้วนะ ดูดีๆนะ